ต่อมาทุกคนครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ diff ลูกโซ่ก็คือ chain rule นะครับ chain rule นะครับ มันคือเรามีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งครับ แล้วก็แทนค่าในฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ fog นั่นแหละ ทุกคนจำได้ไหม fgx ตรงเนี้ยมันคือ fog เนาะนะครับ diff chain rule อะครับ ที่น้องเคยท่องมาตอนมปลายอะก็คืออะไรนะ เคยได้ยินคำนี้ปะ diff นอกคูณ diff ไส้ใช่ไหมครับ ที่น้องน้องน่าจะคุ้นๆที่สุดแล้วคือ diff นอกคูณ diff ไส้นะครับอ่ะแล้วทำไมพี่ถึงเรียกว่า chain rule ครับ มันเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมันเป็น diff ลูกโซ่นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ครับ มันจะงง งงมากๆเลยนะครับ พี่ก็เลยจะขออนุญาตกำหนดใหม่นะครับ สมมุตินะครับ พี่แสงมีฟังก์ชัน y ครับ มัน มันอยู่ในเทอมของ u y คือฟังก์ชันของ u u คือฟังก์ชันนะครับ y คือ u อ่ะ แบบนี้ แล้วก็ u ครับ อยู่ในเทอมของ x ถ้าน้องต้องการหา dy by dx นะครับ น้องจะได้เป็น diff y เทียบ u ครับ แล้วก็เอาไปคูณกับ diff u เทียบ x คือความจริงแล้วน่ะ หลักการคณิตศาสตร์อ่ะเขาไม่ได้บอกว่าน้องสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แต่หลักการของพี่สามารถทำได้คือ น้องสามารถเนี่ยมองเงี้ย เห็นป่ะครับ dy by dx มันก็คือ dy by dx ถูกป่ะครับ ดังนั้นครับ เพื่อไม่ให้งงครับ เดี๋ยวพี่จะขอทำให้ดูทีละตัวนะ เอาแบบจากเลเวลง่ายๆนะครับ ไปเลเวลยากๆก่อน ถ้ามองเป็น fog อะครับ น้องจะงง ดังนั้นพี่จึงขอไม่พูดเป็น fog นะ นะครับ สมมุติครับ พี่แสงบอกว่า พี่แสงมี y เท่ากับ square root u แบบนี้ แล้วก็ u ครับ มันคือ x บวกหนึ่ง ถ้าพี่แสงบอกว่า พี่แสงจะแทนลงไปเลยได้ไหม คำตอบก็คือได้ครับ แปลว่าตรงเนี้ย พี่แสงจะสามารถเขียน y ก็คือ square root x บวกหนึ่งแบบนี้ได้ ซึ่งความจริงโจทย์อ่ะมันคือตัวนี้ครับ y ในเทอมของ x แต่อันเนี้ยพี่แสงแยกมาเป็น y ในเทอมของ u แล้ว u ในเทอมของ x ดังนั้นครับ สิ่งที่พี่แสงต้องทำคือพี่แสงไปหา y ในเทอมของ u ออกมาก่อน ก็คือ dy by du ครับ ซึ่ง u ตัวนี้ครับ ก็คือ diff u ปกตินั่นแหละ เออ มันก็คือ u กำลังหนึ่งส่วนสองใช่ปะ diff u กำลังหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง u กำลังลบหนึ่งส่วนสองหรือมันคือ หนึ่งส่วน สอง u กำลังหนึ่งส่วนสองแบบนี้เนาะ นะครับ ถ้าเข้าใจเนาะ ต่อไปครับ พี่แสงก็ไปหา du by dx diff x บวกหนึ่งครับ พี่แสงได้หนึ่ง เอาเป็นนี้ก็ได้ x กำลังสองก็ได้จะเห็นภาพ diff x กำลังสองบวกหนึ่งพี่แสงได้ สอง x นะครับ ตัวนี้โจทย์ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น square root x กำลังสองบวกหนึ่งแบบนี้นะครับ อ่ะ diff ตัวนี้ได้ สอง x จากนั้นครับ พี่จึงบอกว่า dy by dx จะมีค่าเท่ากับ dy by du คูณกับ du by dx dy by du ก็คือ อะไรครับหนึ่งส่วน สอง u กำลังหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ du by dx ก็คือ สอง x เห็นไหมครับ อันนี้คือ dy by du ตัวนี้ มันดีต่อตัวนี้ แล้วก็ du by dx ก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับ จากนั้นครับ สุดท้ายน้องต้องการทำตัวแปรไหนครับ ทำตัวแปร x ดังนั้นครับคำตอบของน้องอ่ะ จึงต้องเปลี่ยนทุกตัวครับ ให้กลายเป็นตัว x ให้หมด u คืออะไรครับ ความจริงแล้ว u มันก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ สองตัดสองตรงนี้เนาะ แปลว่าข้างบนก็เหลือแค่ x แบบนี้ก็ได้ นี่แบบนี้ นะครับ อันนี้คือ dy by dx ของโจทย์ข้อนี้นะครับ นี่แบบนี้ โอเคป่ะ นี่คือวิธีการทำ chain rule ครับ ถ้ายังงงอยู่ครับ มา พี่อาจจะเรียกโจทย์ root x ซึ่งอาจจะยากไปนิดนึงนะครับ ทุกคนพอจะมองภาพออกแล้วเนาะ คือไป diff เทียบ u ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยน u เป็น x นะครับ นี่คือ step ของมันนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งนะ เอาอีกข้อหนึ่งนะครับ สมมุตินะครับ พี่แสงบอกว่า พี่แสงต้องการ diff ตัวนี้ เยอะไป อ่ะ แบบนี้ครับ ถ้าพี่แสงเจอโจทย์แบบนี้นะครับ เนี่ยคือ chain rule เดี๋ยวพี่จะมีวิธีวิธีเขียนเขียนสอบให้อาจารย์กับวิธีทดนะครับ เอาวิธีเขียนสอบก่อน อันดับแรกครับ น้องต้องกำหนดครับ น้องบอกว่าน้องให้ u ครับ คือตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือ u ครับ โอเคป่ะ x กำลังสามบวก สอง x คือ u นะครับ น้องบอกว่าน้องให้ u คือ x กำลังสามบวก สอง x จากนั้นครับ น้องจะได้ว่า y ครับ มันคือ u กำลังสองแบบนี้ พอน้องได้สิ่งนี้ปุ๊บใช่ป่ะ พอน้องได้สิ่งนี้ปุ๊บ ก็จบเลยครับ น้องก็บอกว่า dy by du จะมีค่าเท่ากับ สอง u ถูกไหมครับ ก็น้องเหมือนแบบ y เท่ากับ x กำลังสอง dy by dx ก็คือ สอง x อย่างเงี้ย มันแค่เปลี่ยนตัวแปรจาก x เป็น u เฉยๆ นะครับ ตรงนี้ไม่งงใช่ไหมอ่ะทุกคนเข้าใจนะ จากนั้นครับ พี่แสงก็เลยบอกว่าอ๋ออีกตัวนึงนี่ พี่ก็ต้องไปหา du by dx ก็คือ diff เทียบ x นะครับ diff ตรงนี้ครับ พี่แสงจะได้ สาม x กำลังสองบวกกับ สอง เนาะ จากนั้นครับก็จบเลยครับ พอพี่แสงได้สิ่งนี้ปุ๊บ ทุกอย่างจบหมดแล้วครับ พี่ก็เลยบอกอาจารย์ว่า อาจารย์ เพราะฉะนั้นพี่จะได้ dy by dx จะมีค่าเท่ากับ dy by du คูณ du by dx แล้ว dy by du ก็คือ สอง u ครับ คูณกับ du by dx ก็คือ สาม x กำลังสองบวกสอง แบบนี้ จากนั้นครับน้องก็แทนค่า u สุดท้ายลงไป u ก็คืออะไรครับ u ก็คือ x กำลังสามบวกกับ สอง x แล้วก็คูณอยู่กับ สาม x กำลังสองบวกสอง เนี่ยครับ นี่คือ dy by dx ที่น้องตามหา อันนี้คือวิธีเขียนสอบเนาะ นี่คือวิธีเขียนสอบแบบลักไก่นะครับ โอเค แต่ถ้าเราต้องการเขียนจริงๆล่ะนะครับ หมายถึงว่าตอนที่เราทดนะครับ แล้วก็ อี ซี เอส อี ซี เอ็ม เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับ ไม่ผิดนะ เครื่องกลนี่เขาอาจจะซีเรียสนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจารย์จบจากเอกคณิตศาสตร์นะครับ อ่ะ y ครับ พี่ก็เลยบอกว่า dy by dx ครับ จะมีค่าเท่ากับ อันนี้คือในกรณีที่น้องไม่แทน u นะครับ ก็เทคไปเลยครับ อ่ะ ทุกคนครับจำได้ปะ ถ้าเรามองตัวนี้นะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลัง diff u กำลังสองใช่ไหมครับ จะได้ สอง u ใช่ปะ ทุกคนมองตัวนี้ให้กลายเป็น u ไป ตัวนี้คือ diff นอก คือ diff นอกอะครับ ตัวข้างในจะไม่เปลี่ยน diff แค่ข้างนอกก็คือ diff x เอ่อ diff อะไรสักอย่างกำลังสอง ทันไหม อันนี้คือวิธีการลักไก่นะ ถ้าวิธีลักไก่ครับ ให้น้องมองแบบนี้ ถ้าน้องเจอ พี่กำหนดให้ฟังก์ชัน fx คือสี่เหลี่ยมครับ โอเคปะ หาสี่เหลี่ยมให้เจอนะครับ นี่คืออีกวิธีหนึ่งในการมอง ดังนั้นครับ ถ้าน้องจะ diff สมมติอันนี้กำลัง n เนาะ นะครับ diff ฟังก์ชันนะครับ ก็คือ ผล diff ของสี่เหลี่ยม ถูกไหม diff สี่เหลี่ยมปกติ สี่เหลี่ยมยังคงอยู่นะครับ จากนั้นครับ แล้วน้องก็ diff สี่เหลี่ยมอีกรอบหนึ่ง เนี่ยคืออันเนี้ยครับ ก้อนเนี้ยคือ diff นอกครับ ส่วนก้อนเนี้ยคือ diff ไส้ครับ โอเคป่ะ งั้นเรามาดูกันนะ มีสี่เหลี่ยมครับ ก้อนเนี้ยคือสี่เหลี่ยมใช่ไหม x กำลังสามบวก สอง x เนี่ยครับ คือสี่เหลี่ยม ถูกป่ะ diff นอกครับ สี่เหลี่ยมยังเหมือนเดิมนะครับ diff แค่ยกกำลังของสี่เหลี่ยมอย่างเดียว อ่ะ ก็ diff ปกติเลยครับ ตบสองลงมาใช่ไหม ก็จะเป็น สอง คูณสี่เหลี่ยมครับ x กำลังสามบวก สอง x แล้วสองเนี่ยครับ ก็ลบออกไปอีกหนึ่งเนาะ ก็คือ x กำลังสามบวก สอง x จากนั้นครับ diff ไส้ แล้วก็ diff สี่เหลี่ยม diff สี่เหลี่ยมก็คือ x กำลังสามบวก สอง x ซึ่งผล diff ของ x กำลังสามบวก สอง x คืออะไรครับ ก็คือ สาม x กำลังสองบวกสองใช่ป่ะ แล้วก็คูณกับก้อนนี้ ทุกคนครับ คำตอบมันเหมือนกันไหม เหมือนกันเลย จริงป่ะ ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะทำวิธีไหนนะครับ คำตอบอะครับ มันควรจะออกมาเท่ากัน ซึ่งไอ้ที่น้องบอกว่า diff นอกคูณ diff ไส้อะครับ คำเนี้ย มันคือการ diff นอก ตัวเนี้ย คือ diff ไส้ โอเคป่ะ นะครับ อย่างเมื่อกี้ข้อ square root ลักไก่ได้ไหม ได้ครับ พี่ก็จะขออนุญาตเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง แปลว่า สี่เหลี่ยมคืออะไรครับ สี่เหลี่ยมคือ x กำลังสองบวกหนึ่ง ถูกปะ สี่เหลี่ยมคือตัวนี้นะครับ ดิฟนอก ก็คือตบหนึ่งส่วนสองลงมาครับ แล้วสี่เหลี่ยมยังคงเหมือนเดิม แล้วหนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง ก็คือลบหนึ่งส่วนสองใช่ไหม จากนั้นครับ ดิฟไส้ ก็คือดิฟ x กำลังสองบวกหนึ่ง ดิฟไส้ตรงนี้ครับ พี่แสงรู้แล้วว่ามันได้อยู่ที่ สอง x ส่วนก้อนสีดำครับ มันคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง เดี๋ยวน้องจะเห็นปะเลขสองกับเลขสองตัดกัน แปลว่าเพราะฉะนั้นครับ dy by dx ของมันจะอยู่ที่ x ส่วน x กำลังสองบวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง ทีนี้ครับ พี่จะถามน้องว่า แล้วมันเท่ากันไหมอะ ขออนุญาตขยับมาตรงนี้แล้วกัน นี่ อันเนี้ยคือความหมายของมันนะครับ พี่ถามหน่อย พี่ถามง่ายๆนะ ทุกคนครับ สองก้อนนี้ เหมือนกันไหม เหมือนกันครับ โอ้โห แพะกับแกะ ฝาแฝด พี่น้องคลานตามกันมา ดังนั้นครับ ใช้วิธีไหนก็ได้ โอเคปะ นะครับ นี่คือเรื่องของการดิฟนอกคูณดิฟไส้ ก็คือถ้าเรามีสี่เหลี่ยมเป็นฟังก์ชันอะไรก็ได้ครับ เราก็จะมองแบบนี้เลยก็ได้นะครับ พี่แสงถามหน่อย ตรงนี้มีคำถามปะ ตรงนี้มีใครงงไหม ไม่มีนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอเทสระบบอีกรอบนะครับ ว่า ใช่ไหมนะครับ ว่าไม่งงใช่ไหม พี่จะเริ่มเอา chain rule เข้าไป mix นะครับ อ่า พี่แสงมีตัวนี้ อ่ะ ทุกคนครับ มองอันไหนเป็นสี่เหลี่ยม มองอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ แปลว่า y prime ครับ ก็จะตบสามลงมา แล้วสี่เหลี่ยมก็ยังคงเหมือนเดิม สามลบหนึ่งเหลือสองครับ จากนั้นเราบอกอาจารย์ว่าเราจะดิฟสี่เหลี่ยมอีกรอบหนึ่ง ดิฟตัวนี้ได้อะไรครับ ได้ สิบ เอ็กซ์ บวกสี่ใช่ปะ แล้วก็ลอกคำตอบข้างหน้ามาใส่ ถามว่าผิดไหมแบบนี้ไม่ผิดนะครับ ทำได้เหมือนกัน แต่เรียกว่าอะไร อาจารย์เขาอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ทุกคนมองออกปะ ถ้าตัวนี้คือ u กำลังสาม ตัวนี้ก็คือ สาม u กำลังสอง จากนั้นก็แทน u กลับ เห็นไหม เนี่ยครับ มันก็ตัวนี้คือ dy by du ส่วนตัวเนี้ยก็คือ du by dx เนี่ยครับ คือพี่เปลี่ยนจากวิธีเต็มตรงๆนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ให้มันดูเข้าใจให้มันดูง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ ถามว่าวิธีปกติทำได้ไหมทำได้ครับ เราก็เริ่มจากการมองใหม่ มองใหม่ว่า y คือ u กำลังสามแล้วเราก็จะรู้ว่า u ก็คือ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหม ดังนั้นครับสิ่งจะได้ dy by du ออกมา ก็คือ สาม u กำลังสอง u ก็คือ diff u เทียบ x พี่แสงจะได้เป็น สิบ เอ็กซ์ บวกสี่ ดังนั้นพี่แสงจะได้ dy by dx ก็คือ สาม dy by du คูณ du by dx dy by du ก็คือ สาม u กำลังสอง ซึ่ง u ก็คือ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สี่ เอ็กซ์ คูณกับ du by dx ก็คือ สิบ เอ็กซ์ บวกสี่ ถูกป่ะครับ dy by du ดูนะ ดูดีนะ dy by du คือตัวนี้ แล้วเรารู้ว่า u เฉยๆ มันคือตัวนี้ พี่ก็เลยแทนลงไปในนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นกำลังสอง เห็นไหมครับ ทุกคนว่าคำตอบมันจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งถามว่าทำแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับ แบบไหนก็ได้ครับ ไม่ผิด ไม่ว่าน้องจะทำแบบไหนครับ มันจะไม่ผิด โอเคป่ะ นะครับ อ่ะ ที่พูดมาทั้งหมดแล้วตรงนี้มีคำถามไหมครับ มีใครมีคำถามยกมือขึ้นครับ